เปิดนะครับ เหยียบเบรกหลัง ไม่ออกนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแก้ปัญหา เบรกนะครับ สวิตช์เบรกหลังตัวนี้นะครับ ไฟไม่ออกนะครับ นี่ของ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ Yamaha เอ็ม ที สิบห้า เหยียบเบรกนะครับ เปิดสวิตช์แล้วเหยียบเบรกตอนนี้ผมจะเหยียบเบรกนะครับ เปิดสวิตช์เหยียบเบรกหลัง นี่เบรกหลังนะครับ ไม่ออกนะครับ มาดูผมจะกำเบรกหน้านะครับ นี่เบรกหน้าออกนะครับเห็นไหมเบรกหน้าออก เบรกหลัง เบรกหลังไม่ออก แดงๆตัวนี้คือไฟท้ายนะครับปิดสวิตช์กุญแจ เปิดนะครับ เหยียบเบรกหลัง ไม่ออกนะครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ เราถอดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ นี่นะครับสปริงนะครับ สปริงครับ นี่ตัวนี้จะออกไงครับ นี่นะครับ คือสวิตช์เบรกนะครับ ข้อต่อจุดต่อสายไฟจะอยู่จุดนี้นะ เดี๋ยวเรา จะมาดูก่อน ตัวนี้เป็นตัวปรับตั้งนะครับ สปริง นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนดูนี่ เดี๋ยวผมจะ ลองเหยียบ ส่วนไหนเข้าไปลองดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่า เวลาเราเหยียบเบรกนะครับ ตัวนี้จะดึงครับ จะดึง แกนตัวนี้ลงมา บางทีมันฝืดนะครับ ตัวที่เอาครีมหนีบก็คือตัวนี้นะ จะมีบาร์ล็อกอยู่หนึ่ง สองสามบาร์ตัวนี้ ใช้น้ำยาเด็กประสงค์ฉีดลงไปนะครับ บางทีมีสนิมนะครับมันฝุ่นอะไรนะครับ ก็แกนตัวนี้บางทีมันฝืด นี่ แกนตัวนี้นะครับนี่สำคัญเลยนะ เลื่อน ดู ลองดูว่ามันจะติดหรือเปล่า เปิดสวิตช์กุญแจ ดูผมจะดึงเบรกดูมันจะติดหรือเปล่า อ่ะติดแล้วเห็นไหมครับ นี่ติดแล้วนี่ นี่ ไม่เสียนะครับบางทีเห็นไหมครับ ดูนะ ผมจะดึงตัวนี้นะ สวิตช์เบรกที่เราถอดออกมาเนี่ย ดึงดู นี่ บางทีมันฝืดนะครับสนิมกินครับออกไหม ออกนะครับเห็นไหม ออกดูเบรกหน้าครับ เบรกหน้าออก โอเค เห็นครับ เดี๋ยวลื่นสเปรย์หนึ่งประสงค์ ลงไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบคืนนะครับ ได้แล้วนะครับประกอบคืน ประกอบคืนตัวนี้ก็ ตัวนี้ ใส่เข้าไปก่อน ตรงนี้เป็นยางกันฝุ่น ตรงนี้เราก็สวมเข้าไปเลย อันนี้มันสุดนะ นี่เป็นตัวปรับ สวมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเงี้ย นี่มันจะล็อกแล้ว เดือยมันล็อกนะครับล็อกแล้วไม่ออกแล้ว ทีนี้ก็ ใส่เหมือนเดิม บีบหน่อยนะครับ ประกอบคืน หกเหลี่ยมธรรมดาไม่ออกครับต้องใช้ลูกเดือยล็อก เรียบร้อย เดี๋ยวมาลองดู จะเหยียบเบรกนะ ไม่ออก ดูนะ ไม่ออกแสดงว่า เดี๋ยวเราตั้งใหม่นะครับ ตั้งให้มันตึง สปริงมันไม่ตึงนะครับ ต้องดันขึ้นนะครับ มันจะมีหัวตัวนี้นะครับ เราหมุนเข้าให้มันตึงนะครับ เดี๋ยวลองเบรกดู ไม่หยุด ออกแล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมครับ ดีลืมใส่ มาดูครับ ตัวนี้นะครับท่านไม่ตึงนะครับ หมุนเข้านะครับ หมุนเข้าเพื่อจะให้สปริงนะครับ มันตึงนะครับ นี่ ผมหมุนเข้าเห็นไหม ไดเกียวเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้นะ เห็นไหมครับ มาดูนะครับ ผมจะเหยียบเบรกนะครับ ใช้มือเหยียบนะครับ นี่ออกละ ออกแล้วนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ข้างหน้านะครับ โอเคนะครับผม หวานเจี๊ยบครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ